สวัสดีที่นี่Banna Garage นะครับ วันนี้มี Forza สามห้าศูนย์ นะครับ มา setting โช้คหน้านะครับ เราใช้น้ำมันคุณภาพ ต้นทุนก็จะสูงกว่าน้ำมันน้ำมันแบรนด์อื่นๆนะครับ ไปครับ ลงมือทำงานกัน อันนี้ก็โช้คที่เราถอดออกมานะครับทำการล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปที่โต๊ะทำงานนะครับ ทุกอย่างจะต้องสะอาดน็อตทุกตัวเลยนะครับ ที่ผมรื้อมาเนี่ยจะถูกไขด้วยประแจ torque นะครับ ตามค่ามาตรฐานนะครับ ก็เป็นโช้คที่โหลดแล้วนะฮะ อันนี้ลูกค้า request ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ อันนี้เทียบให้ดูนะครับ อันนี้โหลดแล้ว อันนี้ยังไม่โหลด นี่คือของเดิมนะครับ จะได้ขับขี่ในเมืองได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นนะครับ มาถึงขั้นตอนการประกอบโช้คนะครับ ของ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ก็น็อตเบอร์ สิบสี่ นะครับ ไขแบบ sequential บนล่างนะครับ ถ้าเราไม่ไขตามลำดับนะครับ ไม่ไขตามลำดับ แผงคอที่มีความเปราะบางก็จะแตกร้าวได้นะครับ torque เกินเนี่ย วันหน้าถ้าเกิดคุณจะต้องซ่อมบำรุงหรืออะไรเงี้ย คุณไม่ได้กลับไปหาเขาหรือกลับไปหาเขาเนี่ย ร้านที่เขาทำเนี่ย มันก็จะ service ยุ่งยากนะครับ หัวน็อตอาจจะเสียหายนะครับทำให้คุณต้องเสียเงินซื้อใหม่ หรือจะต้องเจาะน็อตทิ้งนะครับ ก็สู้ว่าเราทำให้มันดีในครั้งเดียวนะครับ จะดีกว่า เดี๋ยวเราประกอบบังโคลนครับ แล้วเราก็ใส่ล้อกัน อันนี้เราก็ประกอบบังโคลนครับ ประกอบล้อเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ถึงขั้นตอนการทาน้ำยากันคลายนะครับ แล้วก็เตรียมไข torque นะครับ ตัวนี้จะมาแนะนำผ้าเบรกนะครับ สองรุ่นนะครับ ผ้าเบรกตรงรุ่นเลยนะครับ เป็นตัวอัปเกรดนะครับของ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ทางด้านตัวนี้สีแดงนะครับ จะเป็นผ้าเบรกเนื้อ sinter นะครับ ทนความร้อนนะครับ เบรกได้ดีกว่าเดิมนะครับ ค่อนข้างเยอะ ตัวนี้เป็นเกรด racing เลยนะครับ เกรด racing นี่ ชื่อก็บอกแล้ว racing นะครับ ทนความร้อนสูงนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ Forza ยัน ซี บี อาร์ นะครับ ตัว Excel Mouse นะครับ มีให้เลือกอัปเกรดนะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ อันนี้ก็ทาน้ำยากันคายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไขด้วยมือนะครับ ตามมาตรฐานของผม แล้วก็จะใช้ไขนะครับ ใช้มือไขเข้าไปนะครับ เพื่อลดโอกาสผิดพลาดนะครับ จากการที่น็อตมันจะปีนนะครับ ถ้าเราใช้เครื่องมือไฟฟ้าหรือเครื่องมือที่มีกำลังเยอะๆ มันก็จะสามารถที่จะขืนปีนเกลียวเข้าไปได้นะฮะ ก็จะเสียหาย การเสียหายจากการปีนนี้ก็จะซ่อมอะไรไม่ได้เลยนะครับ นอกจากเปลี่ยนอันใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลงมือไข torque กัน ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า นุ่มแค่ไหน เตี้ยแค่ไหนนะครับ กำเบรกหน้าค้างเลย อ่าขยมไว้ ลองดู อ่า เป็นไง ถูกใจยัง <laughs> เนี่ย มันจะนุ่ม เตี้ยด้วย เนี่ย เวลานั่งปุ๊บอมบังโคลนเลย สวยๆเลย